ค่ะเรามาที่เรื่องต่อมานี่พูดถึงเรื่องของการเซ็นสัญญาคือหลาย ๆ คนพอดาราใกล้หมดก็จะมีคนต้องไปถามแล้วว่าอะยังไงจะเซ็นที่เดิมต่อหรือเปล่าอย่างคุณเอกรังสิโรจน์นะคะตอนนี้หลาย
อือหือ ค่ะ
ๆ คนเขาก็เริ่มมีการไปถามดูแล้วล่ะว่าเอ๊ะถ้าหมดสัญญากับทางช่อง7แล้วเนี่ยจะไปเป็นนักแสดงอิสระไหมหรือว่าต่อที่เดิมอ่ะถามดูค่ะ
อืม
ถือเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนนะคะที่เล่นละครให้แฟนๆได้เห็นหน้าเห็นตากันบ่อยพอสมควรนะคะตอนนี้เนี่ยนักแสดงร่างใหญ่เอกรังสิโรจน์นะคะกลายเป็นโลโก้ของช่อง 7 ไปแล้วค่ะหลายคนเลยแอบสงสัยว่าถ้าหากว่าเจ้าตัวหมดสัญญากับทางช่อง 7 ไปเนี่ยคิดจะขยับขยายไปอยู่ช่องอื่นเหมือนกับนักแสดงคนอื่นๆบ้างหรือเปล่าหรือว่าจะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระกันแน่นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เหลือสัญญากับทางช่องเพียงแค่1 ปีแล้วล่ะค่ะ
พี่น้องประชาชนท่านอื่นๆนะครับ
ส่วนตัวเราไม่มีปัญหาแต่ว่าเดี๋ยวดูทางผู้ใหญ่เขาจะ เรียกเราไปต่อหรือเปล่านี่ต้องอยู่ที่ทางช่องด้วยครับผมแต่ว่าทางเราไม่มีปัญหา
ผู้ใหญ่ก็จะไปถ่ายรูปกับเคลลี่ธนพัฒน์ก็ได้นะ
มีโดนทาบทางมาจากช่องอื่นไหม
เคยมีฮะเคยมีการพูดคุยเหมือนกันครับก็เราเกิดที่นี่นะครับผม
คมแฝกมาแล้วคมแฝกมาแล้ว
ก็อยากจะรับใช้ที่นี่ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วผมเป็นแฟนทางช่อง7มาตั้งแต่เด็กด้วยนะครับผมก็ยังมีความสุขดีที่นี่แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ยังดูแลผมเป็นอย่างดีโดยเฉพาะปีนี้ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ฮะช่อง7นะให้ความไว้วางใจให้ละครฟอร์มยักษ์ถึง 4เรื่องด้วยกันครับ
นี่น้ องโบช่องเจ็ดกับน้องไม้ให้สัมภาษณ์
ตอนนี้มีของคุณอาฉลองพระวิจิตรนะฮะทองภาค10นะครับผมแล้วก็
ทีมผู้สื่อข่าวเป็นที่เรียบร้อย
ยมบาลเจ้าขาภาค2นะครับผมแล้วก็มีภรรยาโศกของทางดีด้าแล้วก็โนราของทางดีด้าครับ
ละครยาวแบบนี้แสดงว่าก็มีโอกาสอยู่เรื่อยๆเลยกับ
ส่วนเคลลี่ธนพัฒน์นี่ลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพี่น้ำฝนก็
ก็นั่นแหละครับต้องฟังทางผู้ใหญ่อีกทีครับผมว่าเขาจะพิจารณายังไงต้องดูความประพฤติของเราก่อนนะแต่ว่าเราก็ว่าเราก็ทำตัวเป็น
พอมาแสดงหนังถ่ายหนังอะไรต้องแวะหาหลวงพ่อคูณวัดไผ่ล้อมเสมอมา
เด็กน่ารักนะ
ที่ศิษย์
<laughs> ก็ผูกพันมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วเพราะว่าเป็นแฟนละครดูก็ดูช่อง7มาตลอดนะครับผมก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นนักแสดงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอยู่ที่เนี่ยแหละครับผม ยุคนี้ก็แฟร์กันมากขึ้นนะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการ เลือกที่รักมักที่ชังมันน่าจะเป็นการ เปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่หาแรงจูงใจใหม่ๆบางคนก็อาจจะคิดแบบนั้นก็เข้าใจว่าน้องๆอาจจะ ไปอีกที่หนึ่งแล้วมีแรงจูงใจมีแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางทีอยู่ที่เดิมมานานแล้วอะไรเงี้ย
แต่ก็ยังยืนยันว่าเรื่องรัก
ยังรักช่อง7เหมือนเดิมครับผม
แหมผู้ใหญ่ยังคงป้อนละครให้ได้แสดงอยู่ต่อเนื่องปีละ 3-4 เรื่องแบบนี้จะย้ายไปอยู่ที่อื่นทำไมล่ะคะ
ไป ครอบครู
คือแบบแต่ละเรื่องก็เด็ดๆทั้งนั้นเลยละครฟอร์มยักษ์เออเป็นเราเราก็ไม่ไป
ค่ะ อ๋อ ใช่ไหมต้องมีคิวบูโอ้เจ๊ก็มีคิวบู
โอ้โหตายละ ของเจ้ยังห่างไกลนะ
<laughs> เรื่องอะไรนะคะ
ชาติพยัคฆ์ค่ะ ช่อง3นะคะเดี๋ยวจะไปฝึกเพิ่ม
นี่แอบเห็นมีทรงซ้อมอะไรอยู่
แน่นอนเลยยังหัวอยู่นะ <laughs> ลงไว้ให้ดูเป็นแบบว่าพัฒนาการ
เดี๋ยวติดตามดูนะคะ